เข้าสู่รายการ I'm fine วันนี้นะครับผมก็จะมา วาร์ปกันนะครับ ซึ่งการวาร์ปของเราเป็นการเล่นแบบตัดต่อนะครับย้ำว่าตัดต่อสนุกสนุกนะครับ ให้สร้างความ บันเทิงอะไรอย่างเงี้ยผมทำตามเพื่อนผมนะชื่อว่านี่ครับกิจช่างประเกิดช่องนี้ครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เพื่อนผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผมด้วยโอเค มาอย่างแรกนะครับผมจะ วาร์ปไปตรง หญ้า หญ้าเทียม หญ้าแท้ครับหญ้าแท้ หญ้าเทียมแท้ครับ มากระโดดหนึ่งสอง ไป ไม่ไป มา หนึ่งสอง โอ้มาแล้ว เข้าไปในบ้านกันนะจะเข้าไปในบ้านกันนะครับ หนึ่งสอง ไม่ได้แค่ ไม่ไปไม่ได้ หนึ่งสอง จะไปทางรถไฟไป หนึ่งสอง โอ้ มาแล้ว
แล้วกูจะเก็บไปพิจารณา
สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย เพื่อความบันเทิงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ